คำเตือนพวกแมวทั้งหลายระวังตัวเอาไว้ให้ดีเสาร์อาทิตย์นี้ไม่รอดแน่ <laughs> ยานอวกาศแมวที่มาจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้นไม่ต้องไปถึงนาซาโดนจับแต่งตัวชุดอวกาศ พร้อมกับถ่ายรูปเสมือนนั่งยานกำลังโคจรรอบกาแล็กซี่ <laughs> ข้างในยานอวกาศยังมีโถงปล่อยเลเซอร์แมว <laughs> รับรองวิ่งกันปากห้อย มาถึงงานจะได้เจอกัปตันแมว Galactic Cat หน้าตาเป็นมิตรมาก อย่ากันนะลูก
โอ้ Galactic Cat วันนี้พ่อพาเอเลี่ยนกลับมาบ้านเกิด ถิ่นฐานเดิมนี้เราอยู่ในดินแดนอาณาจักรอันไกลโพ้น
ที่ยานอวกาศแมวได้มาลงจอดให้เหล่าทาสแมวได้เข้าไปประจนภัยแล้ว เมื่อพร้อมแล้วซื้อคูปองแบบแพ็กเกจเข้างาน และไปแต่งตัวแบบแมวเอเลี่ยน แล้วไปขึ้นยานอวกาศแมวกันเลยครับ
ณดินแดนแห่งนี้ป๊ากับกาโน่จะมาทำภารกิจ
แต่ออกตัวก่อนว่าไม่ว่าจะพาน้องไปหรือไม่ รับรองคนที่รักแมวจะต้องชอบนิทรรศการนี้แน่นอน ด่านแรกโถงฝึกแมว อยู่ตรงกลางยานอวกาศเลย ตรงนี้จะมีการปล่อยเลเซอร์เพื่อฝึกฝนน้องแมว จุดนี้ใครไม่ได้เอาแมวมาเราก็ไปดักรอเล่นกับแมวบ้านอื่นนะ ตรงนี้เป็นโซนถ่ายรูปธีมอวกาศนำรูปกลับบ้านได้ด้วย เสร็จแล้วก็เลี้ยวไปทำ DIY ปลอกคอกับไม้ตกแมว พ่อสบายเลยไม่ต้องทำเพราะมีสาวๆต่อคิวรอทำสร้อยให้กาโน่กันเพียบเลยครับ ไม่ได้เอาแมวไปไม่ต้องกลัวเหงาเขามี cat cafe แล้วบอกว่ายานแมวมาจากอวกาศ อวกาศไหนก่อนลูกแต่ละคนพุงกลมป้านึกว่ามาจากฟาร์มหมู
เดินเดินบนลู่เดินบนลู่ ภารกิจ fail
นอกจากโซนกิจกรรมก็จะมีโซนร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับน้องแมว ฟาร์มแมวก็มา มีสินค้าพวกงาน craft งาน DIY เกี่ยวกับน้องแมวทั้งหมดเลย ถ้วยชามหมวกกระเป๋าเสื้อผ้า อุ้ยน่ารักหมดเลยอะ
ดูคลิปนี้จบนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวตามกันนะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ งานมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะจ๊ะ กินหัวกาโน่แล้วอ่ะ
เหมือนกันโน่เลยอ่ะ
อืม